สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับสงค์ ¥ ชำนาญเช่นเคยครับเมื่อนี้มาเที่ยวตลาดนัดพี่น้อง ตลาดนัดราศีสไลด์ครับผมนี่ วันเสาร์ครับ ตอนเย็นๆเนาะ หลายครับพี่น้องคน เพียบเลยครับผมนี่ เบิ้งเอาครับ นะ รถจอดเป็นตับๆทั้งซ้ายทั้งขวาครับพี่น้อง นี่ จอดสองแถวแล้วครับผม หลายมาหลายเบิ้งเอาครับ ตลาดนัดราศีสไลด์ครับเย็นวันเสาร์ มาพี่น้องมา นี่ครับ ว่าจะเป็นปิกอัพมอไซค์เนาะ เพียบครับผมนี่ อยู่ตรงข้ามราศีรีสอร์ทครับ ตลาดนัดราศีสไลด์ครับ บรรยากาศคึกครึก คึกคักครับผม อ่า พ่อค้าแม่ขายหลายแห้งครับนี่ พี่น้องเมื่อเอาครับ มีทุกอย่างให้เรียกสรรครับ อ่าของกินมากมาย โอ้ นี่ครับ นี่จะโอ้เป็ดไหม เป็ดพะโล้ เป็ดพะโล้เป็ดพะโล้ อาหารนี่ กับข้าวสำเร็จรูปอ่า นี่ครับ อันนี้เป็นน้ำหวานบางรายย่ายกินยัง อ๋อกินดิล่ะ เดี๋ยวค่อยเดินสำรวจดูก่อน หรือว่าจะเป็นปลาเผาครับผมนี่โอ้โห เผาโอ้ตัวงามแม่ง เอาจังดิ เออแล้วแต่เอา ตัวใดก็ได้ โอ้ยปลาหมึก เอาเนี่ยเอ๊ะกินยังเอาเรียกเอา นี่ครับ ของเยอะจริงๆครับผม เยอะมากไม่ฮอดจิ้งหรีดครับผมนี่โอ้จิ้งหรีดเป็นคนเลี้ยงอยู่ไหนเนาะ ฮะ มันกินอย่างไรเอ้า มันคือบ่บินออกครับนี่ ฮะ โอ้ คือพ่อใหญ่มันคือบ่บินออกเหรอ บ่บินบ่โอ้ยพงกับเงินแห้งวะ จิ้งหรีดไหม เปิดไปอย่างที่บอกมันบินออกเลยเนาะ โอ้ โอ้เยอะจริงๆเลยนี่ขายยังไงครับนี่โลยังบาท โอ้จิ้งหรีดโลละสองร้อย มีแต่โตไข่ๆเลยเนาะ เป่งๆเลยปลาดิโท เฮ้อ เป็นตะอ่อนซ่อนครับ โอ้ยของทะเลครับผมกุ้ง อาหารทะเลโอ้น่ากินแท้เนาะ กุ้งสดหนึ่งร้อยบาทโอ้งามแห้งว่ะ กุ้งสดปลาหมึก ปลาหมึกกล้วย ปลาเอียงนั่นดักแด้บอกเอียงนอนเอียงคือใหญ่แท้ มันคือตัวใหญ่แท้ ปลาดักแด้ ดักแด้เอียงเหรอ
ดักแด้พัน
ดักแด้พันบ่ โอ้ยบ่แม่นดอกเนาะ เอออ้วนเนาะ โอ้มีอะไรแปลกๆครับผมอ่า อยู่ในตลาดนัดราศีสไลนะครับอ่า เป็นครั้งแรกครับที่ผมได้มาเดินตลาดนัดราศีสไลครับอ่า อยู่ตรงข้ามราศีรีสอร์ทครับผม เขาจะเปิดทุกวันเสาร์ครับอ่าทุกวันเสาร์ครับ จะมีเสื้อผ้าเยอะแยะครับผมนี่
ไปดูไว้ลองได้นะครับก็เสื้อมาลองใส่กันได้นะจ๊ะ
เสื้อผ้าครับกางเกงแฟชั่นวัยรุ่น นี่ครับโอ้ตัวถูกเลยว่ะ อ่าเก้าสิบบาทร้อยยี่สิบ สวยๆทั้งนั้นเลยครับนี่ หกสิบห้าบาทเออมันถูกดีว่ะ เอาเกงสักตัวไหม นี่ครับ โอ้ของเยอะจริงๆครับผม ของเยอะมากเลย เออ ตลาดนัดราศีสไล นี่ครับพี่น้อง เพราะว่าที่เป็นของกินหรือของใช้เสื้อผ้าอาภรณ์ เยอะ เยอะมากๆครับนี่ สามตัวร้อย เอ่อตัวละห้าสิบตัวละยี่สิบเนี่ย มีทุกอย่างพี่น้องนี่ นี่น่าจะเป็นรองเท้าครับผมนี่ รองเท้าก็เยอะครับ นี่ ตัวละยี่สิบห้าสิบเจ็ดสิบแปดสิบหกสิบห้าโอ้ ถูกๆเท่านั้นพี่น้องนี่ นี่ครับ โอ้ย เพิ่งมาเดินเที่ยแรก <laughs> โอ้
เสื้อตำรวจไหม
เข้าท่าครับผมนี่โอ้โหน่ารักจังเลย นี่ เสื้อผ้าเด็กๆถูกๆทั้งนั้นครับผม คันว่างก็แวะมาครับอ่า ตอนนี้กำลังคึกคัก บรรยากาศคึกคักเลย ผู้ใดไม่เคยมาก็มาครับผม ทุกเย็นวันเสาร์ครับทุกวันเสาร์เนาะ ทุกวันเสาร์นัดกันที่ หน้า ราศีรีสอร์ทครับอ่า นี่พวกนี้ก็เป็นของกินครับของหวานโอ้น่ากินแท้ปะ อืมเป็นแซ่บแท้ปะ
ขนมไทยโบราณไหมคะ
ข้าวขาหมูครับโอ้ย น่ากินแท้ นี่ครับ คนเยอะจริงๆครับผม เอ้าได้ยังไง ไง นี่ครับ เอ้าคุณของกินเพียบเลย นี่ผลไม้ก็มี โอ้โห ลูกละสิบบาท แอปเปิ้ล เป็นองุ่น มะม่วง ส้มเขียวหวาน นี่ครับ ถูกๆทั้งนั้นนะครับผมนี่ สวยๆทั้งนั้นเลย โอ้ เข้าท่า เข้าท่า ซื้อยังอ่ะ
ในข้อเป็ด
โอ้ ได้ข้อเป็ด เอา โอเค นี่ครับ เบิ้งรถพี่น้อง คนอยากบักลายเลยครับผมนี่ รถจอดเป็นตับๆครับ อ่า รถติดกันยาวเลยครับ นี่ นี่คือบรรยากาศครับ ตลาดนัด ราศีสไลด์ครับ อ่า ทุกวันเสาร์ครับ จะเจอกันที่นี่ครับผมนี่ อ่า นี่ครับ ตรงนั้นก็จะเป็นตรงข้ามกันก็จะเป็นราศีรีสอร์ท เป็นร้านอาหารห้องพัก เอา คลิปนี้ก็ ทักทายกันสักนิดครับผม อ่า ขอบคุณสำหรับการรับชม อ่า ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์เข้ามารับชมครับผม ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแห้งครับ สวัสดีครับ